สวัสดีครับ PIK PIK Channel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม BlackCloverM ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทีมเขียวล้วนอีกหนึ่งทีมนะครับที่เราจะเปลี่ยนเอาตัวเจวานเนซ่าชุดว่ายน้ำนะครับเข้ามาเสริมทัพนั่นเองนะครับเพื่อให้ตัวฟาน่าของเรานั้นตายยากขึ้นนั่นเองนะครับทีมจะประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งตัวละครแล้วก็ของสวมใส่เลยครับไปกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นหน้าตาทีมเขียวล้วนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยริวนะครับแล้วก็วาเนสซ่าที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตัวหลักของเรานะครับ damage หลักฟาน่านะครับแล้วก็ support ที่ขาดไม่ได้นั่นคือชาร์ลอตเขียวนะครับหรือชาร์ลอต Festival นั่นเองนะครับโดยทีมนี้นะครับก็จะต่างจากทีมที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวไปแล้วเนาะทีมเขียวล้วนรอบนั้นก็จะมีเป็นตัวไอตัววันทอสเข้ามาใส่ใส่แทนตัววาเนสซ่านะครับแล้วผมก็พูดไปแล้วว่าถ้าเราเอาวาเนสซ่ามาใส่เนี่ยมันจะทำให้ตัวฟาน่าเราอะตายยากขึ้นครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูที่ skill ของตัววาเนสซ่ากันเลยครับผมอ่ะสำหรับ skill ของตัววาเนสซ่านะครับทำไมวาเนสซ่าถึงทำให้ตัวฟาน่าตายยากขึ้นนะครับเรามาดูที่ passive แอล อาร์ ของตัววาเนสซ่านะครับ สำหรับ passive แอล อาร์ ของตัววาเนสซ่านะครับเมื่อเริ่มต้น wave นะครับจะให้ผลปกป้องกับพันธมิตรที่มีความเร็วต่ำที่สุดในทีมนะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับต่อเอ่อเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง wave เท่านั้น หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไปเอ่อเล่นใน map ฟาร์มเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสาม ครั้งตาม wave ของตัว map ฟาร์มนั่นเอง แต่ถ้าใน พี วี พี มันมีแค่ wave เดียวก็เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวคือตอนเริ่ม turn เท่านั้นเองนะครับตอนเริ่มเอ่อเริ่ม wave แรก พี วี พี นั่นแหละเพราะว่า wave มันมี wave เดียวเนาะใน พี วี พี นะครับแล้วไอ้ปกป้องเนี่ยคืออะไรปกป้องก็คือเมื่อเราได้รับ buff ปกป้องมาเนี่ยตัวละครที่ได้รับปกป้องจะไม่ตกเป็นเป้าหมายครับก็คือฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถเลือกล็อกเป้าที่ตัวฟาน่าได้นั่นเองถ้าเราทำให้ฟาน่ามี speed ต่ำสุดในทีมได้นะครับฟาน่าก็จะไม่โดนล็อกเป้าสอง turn นะครับแต่ว่ายังโดน skill หมู่เหมือนเดิมนะแต่ถ้า skill เดี่ยวหรือการโจมตีธรรมดาที่ล็อกเป้าไปที่ตัวเดียวเนี่ยไม่สามารถเลือกที่ฟาน่าได้ครับถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวเวเนซ่าลงไปนั่นเองนะแต่อย่างที่ผมบอกไปข้อแม้คือเราต้องทำให้ตัวฟาน่า speed ช้าที่สุดในทีมนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยฟาน่ามันจะมี speed ตั้งต้นที่สูงกว่าตัววาเนซ่านะครับเราจะทำยังไงให้ตัวเวเนซ่าเนี่ยมันเร็วกว่าตัวฟาน่าได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันเลยครับผมสำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของตัววาเนซ่านะครับเรามาดูกันที่ speed ตั้งต้นของตัววาเนซ่าก่อนเลยนะครับตัววาเนซ่าเนี่ยถ้าเลเวลร้อยแล้วก็เป็นระดับ แอล อาร์ เนี่ย speed ตั้งต้นของตัวน้องวาเนซ่าเนี่ยจะอยู่แค่ร้อยสามเท่านั้นเองนะครับที่ของผมเป็นร้อยหกเนี่ยเพราะว่าผมใส่หิน speed สามในพรสวรรค์นั่นเองนะ แล้วก็ถ้าจะทำให้ตัวน้องเวเนซ่าเนี่ยมี speed ที่มากกว่าฟาน่าเราไปดู speed ตั้งต้นของฟาน่ากัน สำหรับ speed ตั้งต้นของฟาน่านะครับต่อให้ไม่ใส่หิน
私に寄るな。
speed สามก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าหน่วยนะครับมันก็จะเร็วกว่าตัววาเนซ่าตอนนี้นะครับที่ผมใส่หิน speed สามไปแล้วก็ยังมีแค่หนึ่งร้อยหกหน่วยเท่านั้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับให้ตัววาเนซ่าเร็วกว่าตัวฟาน่านั่นก็คือเราใส่เซต speed สี่ชิ้นเข้าไปนั่นเองครับเซต speed สี่ชิ้นเนี่ย ตัวเซตนะครับถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้นเราจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกห้าหน่วยนั่นหมายความว่าตัวน้องวาเนซ่าเนี่ยจะกลายเป็น speed เอ่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหน่วยนั่นเองนะครับแค่นี้ก็จะเร็วกว่าตัว ฟาน่าแล้วแต่ตัวฟาน่าห้ามใส่หิน speed นะครับให้ไปใส่หินอย่างอื่นแทนนะไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือ crit resist ก็ได้แต่ผมแนะนำไปทาง crit resist มากกว่าจะได้ติดต้านทาน damage ด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของตัววาเนซ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นที่เหลือก่อนดีกว่าเพราะว่า ตัวอื่นที่เหลือเนี่ยหลายๆคนอาจจะดูไปในคลิปที่แล้วแล้วแต่ว่าตอนนี้มันมีอัปเดตอุปกรณ์สวมใส่ขึ้นมานะผมปลุกเสกกับรีออฟไปหลายตัวอยู่เหมือนกันมาอันที่ตัวแรกเลยนะครับริวนะครับ ริวนะครับอุปกรณ์สวมใส่ผมเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับจะเน้นเป็นเซต speed สี่ป้องกันสองนะครับเพื่อให้ริวมันมีความเร็วที่สูงเข้าไว้เพื่อจะได้ไปแจก debuff ได้รวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีเซตป้องกันสองด้วยเพื่อให้ตัวริวเนี่ยมันถึกนะครับโดยตัวริวเนี่ย stat ที่ผมรีหาตอนนี้ก็จะเป็น Defense เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็น Crit Resist หรือไม่ก็จะเป็นตัว Damage Resist นะครับเพื่อให้ตัวริวเนี่ยมันถึกที่สุดเท่าที่จะถึกได้นะครับจะได้อยู่ในสนามและแจก debuff ไปได้เรื่อยๆนะตอนนี้ค่า stat ของริวเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับตัวพลังนะครับแล้วก็ เอช พี อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย นะ Defense อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็ crit resist อยู่ที่ หกสิบแปด นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะว่าแตกต่างกับตัวริวในคลิปที่แล้วค่อนข้างมากนะครับ crit resist ของเอ่อริวในคลิปที่แล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เองเนาะและ Defense ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เองมั้งจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับชาร์ลอตผมก็ได้ทำการปลุกเสกเพิ่มเติมแล้วก็ re-op ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่
ローズレイトとしては当然の。
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ Attack อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ Defense อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ Crit Resist อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับแล้วก็มี Damage Resist ติดมานิดหน่อยนะครับสองร้อยยี่สิบแปด นะตัวริวจะมีเยอะกว่านะครับตัวริวนี่ก็จะเน้นไปในการต้าน damage เนาะส่วนตัวไอชาร์ลอตเนี่ยก็จะเน้นต้านคีนะครับ แล้วก็มาที่ตัวฟาน่าบ้างนะครับ ฟาน่าผมตอนนี้ก็มีปลุกเสกพวกค่า
私に寄るな。
เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นมานะครับจากคลิปที่แล้วก็น่าจะประมาณ หกหมื่น ปลายๆตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน แล้วนะนะครับพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าพัน กับอีกห้านะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ Defense ห้าพันเจ็ดร้อย เนาะ crit rate หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ crit dam หนึ่งร้อย แล้วก็ crit resist เจ็ดสิบหกนะครับประมาณนี้นะครับค่าพลัง แปดหมื่นหกพัน นะครับสำหรับตัวฟาน่านะมาดูกันที่พรสวรรค์บ้างนะครับพรสวรรค์ของตัวฟาน่าเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเซต โจมตีเวทมนต์นะครับกับตัว stack คีนะครับแล้วก็หินตรงกลางใส่เป็น เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค ห้าร้อยนะครับส่วนป้องกันเนี่ยผมจะเลือกเป็นป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ stack ป้องกันกับต้านคีนะครับหินตรงตรงกลางก็ใส่เป็น defense นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เนาะเพราะว่าหินม่วงผมหมดแล้วผมก็เลยไม่ได้หยิบมาใส่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับหินตรงกลางนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมจะใส่เป็น cri resist แทนนะครับไม่ใส่ speed นะเพราะถ้าเราใส่ speed เนี่ย buff ของตัวฟาน่ามันก็จะไม่ได้ไปตกเอ้ยไม่ใช่ตัวฟาน่าของวานเนซ่าเนี่ยมันก็จะไม่มาตกกับตัวฟาน่านะครับ เราก็จะเลือกเป็นเจาะเกราะนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับแม่นยำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อติดต้านทานนะครับจะปิดกั้นต่อ debuff นะครับสำหรับฟาน่านะ แล้วก็ต่อมานะครับชาลอตนะครับ
この程度、
ชาลอตผมก็จะเลือกเป็นโจมตี
ローズレイ家としては当然の。
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับความเสียหายที่ทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวหินนะครับใส่เป็น เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เพื่อเอา stack ไอค่าพลังเนาะ ส่วนป้องกันนะครับตรงกลางก็จะใส่เป็นหินป้องกัน สองพัน นะครับแล้วก็เลือกเป็น stack ป้องกัน สี่ ต้านคีสองนะครับซ้อนทับได้ห้านะแล้วก็อีกอันหนึ่งสำคัญมากนะครับก็คือเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไปเกิดผลตอนที่เราลงใน map ต่อสู้แล้วเนาะนะครับ ส่วนสีเขียวสนับสนุนนะครับก็จะเลือกเป็นเมื่อติดต้านทานนะครับจะปิดกั้นต่อ debuff แล้วก็แม่นยำเจาะเกราะนะครับจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำคัญแค่อันนี้อันเดียวนะครับส่วนหินก็เป็น speed สามนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาริวนะครับริว ริวผมก็จะเลือกเป็นนะครับป้องกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ stack ป้องกันสี่กับต้านคีสองนะครับหินตรงกลางเป็น defense สองพัน นะครับก็สนับสนุนเหมือนตัวชาลอตเลยครับเน้นเป็นปิดกั้นต่อ debuff นะครับเมื่อเราติดต้านสถานะเอ้ยตามความเสียหายนะครับแล้วก็อันนี้ จริงๆเราจะเลือกอันไหนก็ได้นะเลื่อนไปเถอะแม่งไม่ได้มีประโยชน์ทั้งคู่เลย <laughs> นะครับ อ่ะมาดูกันที่วาเนซ่านะครับวาเนซ่าผมก็เปิดเหมือนตัวริวเลยนะครับ ป้องกัน ยี่สิบ นะครับแล้วก็ stack สี่ สี่กับสองนะครับแล้วก็หินป้องกันนะครับแล้วก็สนับสนุนเหมือนกันเลยนะครับอ่าแต่ตัวอ่าวาเนซ่าเนี่ยจะจะแปลกมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือวาเนซ่าเนี่ยผมจะเลือกเป็นฟื้นฟูนะครับได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัว skill สองของวาเนซ่าเนี่ยเมื่อใช้ออกไปแล้วเนี่ยตัววาเนซ่าจะได้รับอ่า buff นะครับเมื่อโดนฝั่งตรงข้ามโจมตีนะครับมันจะเด้งเลือดตัวเอง แปดเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับก็เลยใส่อันนี้ไปด้วยมันจะได้เด้งเลือดแรงขึ้นนะแล้วก็หิน rune ตรงกลางใส่เป็น speed สามนะครับสำหรับตัววาเนซ่าสำหรับการ์ดที่ใส่ของแต่ละตัวนะครับฟาน่านะครับผมจะใส่เป็นการ์ดจูเลียสเนาะแล้วก็เป็นจูเลียสสี่ดาวเองด้วยยังไม่ห้าดาวนะครับตอนนี้ผมกำลังพยายามจะทำให้การ์ดจูเลียสเป็นห้าดาวอยู่นะเพราะว่าถ้าการ์ดห้าดาวเนี่ยมันจะได้พลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบห้า นะครับฟาน่าก็จะยิ่งแรงไปกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับชาลอตก็จะใส่เป็นการ์ดของตัวชาลอตเองนะครับ
ローズレイ家としては当然 の
เพื่อเอา buff skill สองนะครับ นี่ skill สองเมื่อมาใช้ใส่เป้าหมายนะครับที่เป็นพันธมิตรเราเนี่ยก็จะได้รับการปิดกั้นสถานะ นะครับก็คือปิดกั้น ซี ซี นั่นเองนะไม่ติดพวก stun แปลงร่างหรือพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราไม่สามารถแบบเคลื่อนไหวได้หรือออก skill ได้นะครับ ต่อมานะครับริวก็จะใส่เป็นการ์ดของริวเองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการ์ดของริวเองเนี่ยเมื่อเรานะครับ ลบ buff ออกได้นะครับเนี่ยเมื่อเราลบ buff ออกได้นะครับจะให้ผล debuff นะครับเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูดังกล่าวเป็นเวลาสอง turn ตามจำนวน buff ที่ล้างออกจากศัตรูนะครับก็คือถ้าเราล้าง buff ออกจากศัตรูได้ถึงสองชนิดเนี่ยมันก็จะ stack อันเนี้ยเข้าไปอีกสองอันเลยนะครับเออแต่ถ้าลบได้ buff เดียวก็จะ stack แค่ buff เดียวนะครับประมาณนี้สำหรับตัวการ์ดริวนะครับเป้าหมายก็จะโดนแรงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนตัววาเนสซ่านะครับผมจะไม่ได้ใส่การ์ดของตัววาเนสซ่าเองนะผมจะใส่เป็นแสงจันทร์เพื่อให้วาเนสซ่าเนี่ยมันถึกขึ้นเนาะนะครับเพราะว่าวาเนสซ่าผมมันอาจจะตายง่ายเกินไปเพราะผมยังไม่ได้ปั้นสุดขนาดนั้นนะครับก็เลยใส่เป็นแสงจันทร์เพื่อให้น้องตายยากขึ้นนั่นเองนะเออก็พอมี damage ด้วยแล้วก็ยืนรับส้นตีนได้ไหวด้วยนะครับก็พอจะเป็น damage รองที่ดีได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่มากต้องปั้นเพิ่มอีกเยอะนะครับถ้าผมจะเล่นทีมนี้ยาวๆนะนะแต่จะถ้าพูดว่าเล่นได้ยาวไหมตอนนี้ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ครับเหมือนเดิมมันยังแพ้ทีมแดงล้วนหรือไม่ก็ยังแพ้แอตตาที่แบบโหดๆอยู่นะแต่ถามว่าเราชนะไหมเราก็ยังชนะมีโอกาสชนะได้อยู่ครับถ้าเราสามารถปิด damage แอตตาได้นะก่อนที่แอตตามันจะเข้า anti magic นะครับหรือถ้าเข้า anti magic แล้วเราสามารถฆ่าเขาก่อนที่เขาจะสวนกลับมาได้เราก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าเราปิด damage เขาไม่ได้แล้วเขาเข้า anti ดามอ่า anti magic แล้วสวนกลับมาเราก็ตายหาทั้งทีมเหมือนเดิมครับถ้าเล่นเขียวล้วนนะต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งเลยนะทีนี้เรามาลอง test กันใน พี วี พี ระดับสูงบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ rank ระดับสูงแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับจริงๆอยู่ top ร้อยเนาะแต่เมื่อคืนเนี่ยผมลืมใส่อุปกรณ์ให้กับตัวฟาน่าครับตัวฟาน่าโล่งๆเลยคราวนี้ตีกันผมตีผมกันมันเลยแต้มร่วงรัวๆเลยครับตอนนี้เลยกำลังเป็นงานแก้นะกำลังจะไต่อันดับกลับขึ้นไปอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามา test กันเลยว่าทีมเขียวล้วนเนี่ยจะสามารถอยู่ใน rank สูงได้ขนาดไหนนะครับหรือว่าเจอทีมแบบไหนได้บ้างนะแต่เราต้องเลือกตีนิดนึงนะครับไปตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเราเป็นเขียวล้วนนะครับเราจะแพ้พวกทีมแดงแพ้แอตตาถึกๆหรือแอตตาแบบ โหดๆเนี่ยเราสู้ไม่ได้เลยนะครับโดนสวนมาดอกเดียวตายหายกตี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเลือกสู้กับแอตตาแบบนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้เราจะพอสู้ไหวไหมนะครับ อ่ะทีมนี้แอสตาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงอยู่ครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่า อ่ะเริ่มมาถึงนะครับเขามีวิลเลียมวิลเลียมเขาก็น่าจะเปิดก่อนนะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปถ้าเราจะเล่นทีมนี้เราต้องเลือกสู้นิดนึงนะครับเราไม่ได้สู้ไม่ได้ใส่เดี่ยวกับใครก็ได้นะครับ เรายังมีทีมที่แพ้มีตัวที่แพ้อยู่นะครับ จูเลียตเขาใส่มา นี่วานเนซ่าเราก็ใช้ skill สองเพื่อใบ้ไป จริงๆเนี่ยตัว ไอริวเราควรจะได้ออก skill ก่อนนะแต่เมื่อกี้มันโดนหยุดเวลากับตัว ลดความคล่องตัวของจูเลียตไปนะครับเมื่อกี้ นี่เนี่ยพ่นกลับพ่นกลับ แอตตาปาดกลับมาที่วาเนซ่าเนี่ยจริงๆมันจะต้องล็อกที่ตัว damage สูงสุดนะครับซึ่ง ตัวไอ ฟาน่าเนี่ยมันได้รับพรปกป้องของตัว ไม่ใช่พรปกป้องเด็ก skill ปกป้องของตัว passive ของตัว แอล อาร์ ไอวาเนซ่าอยู่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ตอนนี้เหลือหนึ่ง turn ละเนี่ยไม่สามารถเลือกได้นะครับฝั่งตรงข้ามไม่สามารถล็อกหัวตีเราได้นั่นเองนะ เราก็ ulti ไป ได้ stun ด้วยสองตัว แล้วก็ตบใส่แอตตาไปนี่แน่ แล้วก็ ulti ไปเลย น่าจะมีตัวตายอยู่นะครับ ทีบหายแล้วแอตตาเขาเข้า anti magic นี่แหละคือโอ้โดนไฟเผาตายรอดไปโอ้เกือบโอ้ยรอดไปเขาโดนไฟเผาตาย ถ้าเขาไม่โดนไฟเผาตายเนี่ยผมน่าจะตายแทนนะครับถ้าเขาได้ปั่นเนี่ย หน้าหงายเลยนะ โอ้ยดวงดีจัดอะ เนี่ยนะครับคือความลุ้นระทึกที่เราจะเล่นทีมเขียวล้วนแล้วไปเจอกับแอตตานะครับจะประมาณนี้เลย ลุ้นทุก fight อ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ของฟาน่ากันนะครับ สำหรับ damage ฟาน่าที่ทำไปนะครับประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับอ่าอันนี้คือเรายังไม่ได้ buff skill สองของตัวริวเลยนะอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปดูทีมต่อไปกันดีกว่า อ่ะสำหรับทีมนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับทีมเมื่อกี้นะครับค่าพลังเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ของผม สามแสนเจ็ดร้อย นะครับก็จะห่างกันประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย คะแนนนะครับแล้วก็ น่าจะเหมือนเมื่อกี้แหละครับน่าจะเป็นจูเลียสกับตัววิลเลียมแน่นอนเลยที่ปิดตาอยู่อย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า อ่าจูเลียสวิลเลียมอย่างที่คาดไว้จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเปิดเราก่อนอ๋อรอบนี้เปิดมาด้วย ulti ของวิลเลียมก่อนนะครับจูเลียสก็จะได้ buff โต้กลับมานะ แล้วก็ ulti ไปเลย แล้วก็เปิด buff ชาร์ลอตกลับมา เราก็ใช้ skill สองของริวนะครับลบ buff ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ติดลบ buff สองตัวนะสังเกตว่าตัวที่โดนลบ buff ไปของริวนะครับจะโดนนะครับ stack ที่ผมบอกอธิบาย skill ของริวไปไอ้ skill การ์ดอะนะครับมันจะลดความเสียหายเอ้ยเพิ่มความเสียหายที่ได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง stack นะเพราะว่ามันโดนลบไปสอง buff นะครับสำหรับตัวที่โดนลบ buff ไปนะ แล้วเราก็ ulti ของตัววานเนซ่าเพื่อใบ ติดไหมเนี่ยอ๋อติดสองตัว จูเลียสเขายิงสวน ulti กลับมาโดนไปที่ชาร์ลอตนะครับ แล้วเราก็เอาตัวฟาน่า skill สองสวนไปเพื่อเก็บค่าความเกลียดชังนะครับ แอตตาเขาค่อนข้างถึกเหมือนกันนะเนี่ย เลือดแทบไม่ลดเลย แล้วก็ตัวริวนะครับ ulti ไปเลยน่าจะมีตัวที่ติด stun อยู่บ้างนะอ่าติด stun หนึ่งตัวนะครับจูเลียสนะ แล้วก็ตบซ้ำไปเลยครับตบซ้ำไป ตบซ้ำไปลูกบอลเด้งดึงดัง แล้วก็ ulti ฟาน่าซ้ำเข้าไปอีกทีนึงครับ เรียบร้อยตายไปแล้วครับจูเลียสตอนนี้เหลือแค่แอตตาตัวปัญหาตัวเดียวนะครับอ่าตอนนี้พรปก ไอ้ไม่ใช่พรเนี่ย skill ปกป้องของตัววานเนซ่าหมดแล้วนะครับสังเกตว่าเมื่อกี้แอตตาล็อกเป้าที่วันไอตัวฟาน่าแทนแล้วนะ ก็ ให้ buff กับตัวฟาน่าไป เราก็ใช้ skill สองไป เดี๋ยวเราจะพยายามฆ่าตัว ไอ้วิลเลียมก่อนนะครับ ผมจะไม่พยายามไปทำอะไรแอตตาพร่ำเพรื่อเพื่อให้เขาเข้า anti-magic เร็วนะครับ ถ้าเขาเข้า anti-magic เร็วผมอาจจะตายยกยกทีมได้เลย ค่อยๆเลี้ยงเลือดเข้าไปก่อน ตีธรรมดาไปก่อนครับ ตีธรรมดาไปก่อน เราจะไม่หาเรื่องตายนะครับ เราจะไม่หาเรื่องตาย มันต้องเล่นแบบ คิดนิดนึงอ่ะ เราจะไปบึ้มบั้มซัมเบ้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเราเล่นแบบนี้ เพราะว่ามันมีตัวที่เราแพ้ทางอยู่ ตบเข้าไป อ่ะทีนี้ตอนนี้ stack ความเกลียดชังเรากี่ stack แล้ว สี่ stack นะครับ เราน่าจะแรงมากแล้ว ทีนี้เราก็น่าจะต้อง ผมกลัวเขาจะสวนฟาน่าผมทีเดียวตาย ผมน่าจะต้องเก็บ stack ความเกลียดชังก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายไป ถ้าฟาน่ามี stack ความเกลียดชังครบห้าเนี่ย ฟาน่าจะเป็นอมตะหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็เลือดจะเหลือหนึ่งเนาะ แล้วก็พ่น skill สองไปเก็บ stack ความเกลียดชังจะได้เป็นอมตะใน turn ต่อไป เพราะแอตตาเขาจะใส่ turn ต่อไปนะ อืม อ่ะ เนี่ยฟาน่าผมเป็นอมตะหนึ่ง turn แล้วนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู นี่อมตะนะครับ อมตะ แล้วก็เปิด buff ไปก่อน ทีมจะได้ถึกขึ้นด้วย อ่ะแล้วแอตตาเขาอ้าวโดนไฟเผาตาย <laughs> อ่ะทีนี้เรามาเจอกับน่าจะทีมเขียวล้วนเหมือนกับเราเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขียวล้วนกับเขียวล้วนปะทะกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ วัดกันไปเลยว่าใครจะหมู่หรือจ่าทีมเดียวกันเดะ เราเปิด buff ไปก่อนเลยครับ skill skill ulti ของตัวชาร์ลอต พอเปิด buff สวนกลับมา แล้วก็ริวลบ buff เข้าไปครับ เดี๋ยวริวเขาก็ลบ buff เรา step เดียวกันเดะ นี่ฮะ step เดียวกันเดะ แล้วก็ skill สองไอ้ skill ulti ฟาน่าแล้วเดี๋ยวเขาก็ ulti ฟาน่าเหมือนกันคอยดูนะ เอ้าอ๋อเราเร็วกว่าวะเราก็พ่นไปเลย นี่แน่เขียวก็เขียว เมื่อเขียวก็เขียวมาเจอกัน เออดีนะโล่ผมหนา ใบมาแล้ว แล้วก็เอาแส้ฟาดไปครับแส้ฟาด นี่แส้ฟาดไปแส้ฟาด อ่ะริว ulti ไปแล้วครับ เรียบร้อยริวฝั่งนู้นติด stun ไปแล้วนะครับ แล้วก็ตบอัดหน้าไป ตบอัดหน้าไปตบอัดหน้าไปแล้วเราก็เอาฟาน่า ulti ไปเลย บึ้ม
次は何を描こうかな。
อ่ะทีนี้เรามาลองเจอทีมแดงล้วนมั่งนะครับแล้วก็แอตตาน่าจะแบบเข้าขั้นเหมือนกันนะเพราะว่าพลังแสนหนึ่งเลยนะครับอันนี้คือผมมาสละชีพให้ดูเลยนะว่าถ้าเราไปเลือกตีนะครับทีมที่เราไม่มีทางสู้ได้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เปิดมานะครับ ไอตัวยูโน่เขาเปิดก่อนแน่นอนนะครับ นี่ ปกติเนี่ยเขาจะเสียบตัวที่ damage สูงที่สุด นั่นก็คือฟาน่านะครับ แต่เราได้ buff ปกป้องจากตัวเวเนซ่านะครับ เราเลยเล็ดลอดปลอดภัยมาได้นะครับ เปิด buff ไป อันนี้คือมาสละชีพเพื่อชาติเลยได้นี่ ลบ buff ไป ลบ buff ไป แล้วก็ฟาน่า skill สองไป แต่ถามว่าเรามีโอกาสชนะไหม เราก็มีโอกาสชนะนะครับ ถ้าเราสามารถปิดแอตตาเขาได้ นะครับ แต่เราก็มีโอกาสแพ้ที่ค่อนข้างสูงอยู่ดี หนึ่งเลยเพราะว่าเราแพ้สีด้วยนะครับ อืมรอบนี้เรารอดอุ้ยวานเนซ่าเกือบตาย อ่ะเราก็ตีได้แค่แอตตาตัวเดียวนะครับ เพราะเราโดนไอตัวยูโน่ใบไว้นะ ก็เปิด buff ไป แล้วก็ริว ulti ไปเลย อ่าแล้วก็ ulti ซ้ำไปอ้าวไม่ติดอ๋อลืมไปเราโดนยูยูอยู่ ยิงไปบึ้ม อ่ะแอตตาเขา anti magic แล้วซวยแล้วซวยบรรลัยเรียบร้อยนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพูดถึง <laughs> โดนแอตตาสวนมาดอกเดียวหงายเก่ง นี่แหละครับคือความซวย บรรลัยแล้ว บอกได้คำเดียวว่าบรรลัยแล้ว <laughs> บรรลัยไส้งามไส้แหละทีนี้ นี่แน่ บอกได้คำเดียวว่างามไส้ไอ้งามไส้ ชิบหายแล้ว skill ulti ไป ยังไงเราก็ใจสู้ ใจเราสู้ถึงเราจะสู้ไม่ได้ใจเราก็สู้กระโดดตบอัดหน้าไปดอมบอลเด้งดึงไอ้เหี้ยเลือดแทบไม่ลดเลย เลือดแทบไม่กระดิกลดลงเลยครับ เปิด buff ไปก่อนเปิด buff ไปก่อน เพี้ยนไปให้เลือดไหล เออเออเราเน้นให้เขาเลือดไหลครับเราเน้นให้เขาเลือดไหลเผื่อเราจะชนะ เรายังมีความหวังลมๆแรงๆว่าเราจะชนะอยู่นะครับ stack เลือดไหลเข้าไปเลยเออเขาเลือดไหลไป ปั่นปั่นมาปั่นมา แล้วก็เปิด buff ไปอีกทีนึงให้ตัวเองรอบหน้าจะได้เปิด ulti ได้อีกที เราเอาให้เขาเลือดไหลดีกว่านี่เนี่ยเลือดไหลไป เออเลือดไหลไป เรียบร้อยวานเนซ่าไปคุยกับร่างมะม่วง ก็ ulti นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปจะสู้นะครับด้วยทีมเขียวล้วนตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้ก็เลือกทีมสู้นิดนึงนะครับถ้าเราจะแบบต้องการอันดับจริงๆนะเราไปใส่พร่ำเพรื่อไม่ได้จริงๆนะครับต้องรอเจ๊เมเลโอน่าก่อนนะ อืม อ่ะทีนี้เขาเข้า anti magic แล้วเรียบร้อยหงายเก่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทีมเขียวล้วนอีกหนึ่งทีมนะครับที่ประกอบไปด้วยฟาน่าและเวเนซ่า combo คู่กันนะครับเป็นยังไงบ้างครับมันทำให้เราเฉิดฉายขึ้นได้มากกว่าตอนที่เราใช้ตัววันทอสอีกเนาะเพราะว่าตัวฟาน่าเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ใช้ skill หลาย turn กว่านะครับเพราะว่าไม่โดนล็อกเป้านั่นเองนะบางครั้งเนี่ยถ้าเราเอาไปตั้งเป็นทีมป้องกันถ้าเราใช้วันทอสเนี่ยฟาน่าเราอาจจะโดนอัด skill หน้าหงายก่อนจะได้ใช้ ulti ด้วยซ้ำนะครับแต่อันนี้เรามีวาเนซ่ามาปกป้องด้วย skill passive แอล อาร์ ไว้นะครับทำให้ตัวไอตัวฟาน่าเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ skill ถึงสอง turn นะครับก่อนที่จะตายหาไปนะครับแต่แล้วก็อย่างที่บอกเราต้องเลือกทีมสู้นิดนึงนะถ้าเราอยากจะใช้ทีมนี้เพื่อไต่ rank พี วี พี ระดับสูงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม BlackClover M นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้าครับผมบ๊ายบายครับ